พวกเรา ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าช่วงเนี้ยพรีเดเตอร์ในเกลื่อนเลย
โอ้โหไม่เกิดได้ยังไงอะเขาใส่กันทุกทีมนะนักฟุตบอลนะ
แหมอย่างนี้ต้องจัดสักคู่แล้วแม่อยากเป็นจูดเบอร์ลิงแฮม
ใครฮะจูดเบลลิงแฮมนี่ใครฮะ
นักบอล
ทีมอะไรครับผม
ทีมทีมเทียม รู้มาแค่นี้ ไม่หรอกจะบอกว่าพรีเดเตอร์ที่มันมาจากนอกโลกอ่ะ
อ๋อ
มันเยอะแยะเลยนะต้องระวังตัวไว้
มาถูกทางแล้วท่าน
อืม
ท่านผอ.ผมถึงได้บอกไงกับชาวโลกไงว่าถ้าเลือกผมนะผมจะจัดกองทัพอวกาศในประเทศไทยจะพาทุกคน ที่เป็นมนุษย์ไปแต่งงานกับมนุษย์ต่างดาวให้ได้ แค่คนเดียวไม่พอแต่งแม่งไปได้ถึงสี่คน บนโลกเราจะไม่อยู่กันเราจะอยู่กันที่ดาวอังคาร ยังไม่พอผมจะเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์เอาให้แม่งบ้าไปเลย
ตักเอ้ยไม่ได้เที่ยวมากี่วันแล้วเนี่ย มึงอ้างอะไรปะเนี่ย
เดือนหนึ่งแล้วพี่ทำแต่งานครับผม
ไปเที่ยวบ้างเถอะเพื่อนเอ้ยมึงมึงปีปี้ไปใหญ่แล้วเพื่อนเอ้ย
ปีปี้หูสับอย่างเก่าเลย
เออฮะนี่ไปอะไรเนี่ยรั่วปะเนี่ย
ผมไม่ได้รั่วพี่
เออ
เออมึงนี่ก็ชอบอำกูนะ
อำอะไรล่ะ
อำเรื่องเที่ยวเรื่องนั่นเรื่องนี่นะบางทีนะผมเนี่ยอยากจะหนีมันนะหนีแบบไปแบบไกลๆเลยครับ
อยู่
ใครกำลังหารถเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวผมมานะครับท่าน
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ติดต่อซื้อเลย
หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo Smart Cab Z Edition ค่ะ
โอ้โหรถดีมีสไตล์แบบนี้มันเข้าตาพี่จริงๆเลยนะครับเนี่ย
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมไฟหน้ารมดำแบบ bi-beam แอล อี ดี ห้องโดยสารภายในกว้างขวาง เดินทางใกล้ไกลก็สบาย และยังรองรับ Apple CarPlay แถมประหยัดน้ำมัน เพราะมีหัวฉีดน้ำมันอัจฉริยะ ไอ อาร์ อีกด้วยนะคะ
โดยเฉพาะคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Rock Package สไตล์พรีเมียม สปอร์ต เสริมด้วยสเกิร์ตกันชนหน้า ซุ้มล้อ และบันไดข้างแบบ sport look ใครสนใจกระบะแบบนี้ รีบจองรถโตโยต้าแล้วไปแต่งตามกันได้เลยค่ะ
ชุดแต่งก็เท่ประหยัดน้ำมันขับไปไหนมาไหนก็สะดวกสงสัยพี่นะฮะต้องจัดสักคันแล้วนะครับเนี่ย
ได้เลยค่ะ หรือสนใจทดลองขับ Hilux Revo Smart Cab Z Edition พร้อมเผยแพร่อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็นไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สแกนสอบถามรายละเอียดได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
โอเคครับงั้นน้องนะครับไปจัด Hilux Revo Smart Cab Z Edition เนี่ยให้พี่หนึ่งคันเลยนะฮะพี่จะเอาไว้ขับเนี่ยพาครอบครัวไปเที่ยวสักหน่อยนะครับ
จัดไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาเยี่ยมมาแล้วครับผอ.
เท่าไหร่พี่
อะไร
ผมไม่ผมไม่ผมไม่ได้ทำไม่ได้มานะเป็น member เท่าไหร่พี่
ใครจะซื้ออะไรไปมาสแกนจ่ายจะบ้าหรือเปล่ากูไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนี่ทุกคน
ครับท่าน
ครับ
ดรแจ๊ดแวนฟอร์รายงานมาแล้ว
ท่าน
ว่าไงวะพอ
บอกว่าจับพรีเดเตอร์ด้วยมือเปล่าได้ตัวหนึ่งดีเลยเดี๋ยวถ้าดรแจ๊ดมาเมื่อไหร่นะเอาไอ้พรีเดเตอร์นี่นะเอามาวิจัยดูในในร่างกายของมันเนี่ยมันทำด้วยอะไรถึงแข็งแกร่งขนาดนั้น แล้วดูมันมีอาวุธอะไรกันบ้างเราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าปล่อยมันไว้ไม่วิจัยนะมันอันตรายมันอาจจะมายึดครองถมเราก็ได้
ของโลก
ครองโลกเราก็ได้
ยึดครองถม
เดี๋ยวไปแวะซื้อเกมซะสิ
เปิดประตูให้ดรแจ๊ดหน่อยเร็ว
ครับผม
ไม่น่าเชื่อเนี่ย ว่าด็อกเตอร์แจ๊สจะจับ Predator ได้ด้วยเนี่ย
โอ้ย
ว่างๆมึงก็หยอดจระบีล้อกันหน่อย เฮ้ย
ท่านมาแล้วครับ
ไปดูดิ
Predator
ไปดูดิ
จริงนี่หว่า
อยู่เฉยๆยัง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 ไม่เข้าที่พวกมึงอะ
เรียบร้อยแล้ว
ใจเย็นใจเย็นคอย คอย ลุก ชิด
เฮ้ยไหวด้วย
โอ้โหดรแจ๊ดเชื่องจริงๆเลยไอ้บ้า นี่ Predator ไม่ใช่หมา
เป็นไงเย่
เย่
ชอบไวน็อต
อ๋อเหรอ
ชอบไวน็อต
ไม่ใช่คนละคนเฮ้ยดรแจ๊ดนี่ท่านจับ Predator มาท่านไปทำอย่างนี้จับมาได้เนี่ย
ผมไปเจอมาที่ฟิวเจอร์
เฮ้ยสุดยอดมากไม่น่าเชื่อท่านเก่งมากเลยนี่แล้วจะชำแหละมันทำยังไง
จะชำแหละมันน่ะเหรอ
เฮ้ยมันร่อนได้ด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะเธอโยกอยู่ในฟอขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอ ซ้ายขวาซ้ายนี่
ไอ้พวกเนี้ยมันรู้หมดแหละโลกอนาคตว่าโลกเรามีอะไรบ้าง
แสดงว่ามันมาสแกนโลกเราแล้ว
ถูกต้อง
อันตรายมากเลยนะเนี่ย
แล้วไปจับมันได้ไงเนี่ย
เออ
ผมเนี่ยก็ใส่ชุดตำรวจตั้งด่านรอจับมัน
โอ้ล่อซื้อ
มึงหลอนปะเนี่ย
รู้ไหมว่ามันมีเคมีพลังงานสารกระตุ้นให้เราตื่นตัว เวลาอยู่ใกล้มันถ้าเราได้รับสารจากมันมากๆจะทำให้เราประสาทหลอน ถึงขั้นปีนเสาไฟฟ้า
ไอ้ยะ
บางทีเอามีดจี้คอเพื่อนข้างๆก็ได้
โอ้ย
ไอ้ตัวนี้นี่นะ
ผมถึงต้องชำแหละมันอยากจะรู้ว่าในร่างกายของมันมีพลังงานอะไรอยู่บ้าง
เฮ้ยท่านมันดึงผมอะ
เห็นไหม
อะไรอะอะไรอะ
นี่แหละมันเป็นอาการตื่นตัว
สารออกฤทธิ์
ถูกต้องดรหลุย
ครับ
ต้องถึงมือคุณแล้ว
ให้ผมทำอะไรครับ
คุณไปชำแหละมันเลย
ได้เลยเอาตัวมันออกไป
เพราะในฐานะที่ผม ได้เห็นฝีไม้ลายมือการชำแหละของคุณเฮ้ยคุณไม่ฉีดยาให้มันสลบกันล่ะ
ชำแหละ Predator เหรอ
ดรหลุย
เดี๋ยวเอาฉีดยามันก่อนครับ
เออดีมากคุณสะอาดมากเลย
เสร็จ
ให้มันสลบแล้วเอามาขึ้นเตียง
อ๋อตรง อ๋อรู้มากซะด้วย
สลบยัง
เรียบร้อย
เฮ้ย
เอามันขึ้นมา
แบกมาที่เตียง
เราจะได้รู้ว่าในร่างกายของมันเนี่ยมีพลังงานอะไรอยู่บ้างเราเป็นด็อกเตอร์เนี่ยจะได้ทำให้วงการแพทย์และวงการด็อกเตอร์รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้รับมือทัน
เข้ามาพิสูจน์ดิดรแจ๊ด
ของจริงเลยนี่หว่า
ผิวหนังของมันเนี่ยมันมาจากโลกอนาคตผสมกับเนื้อหนังของมนุษย์ข้างนอกเนี่ยมันจะมีความแข็งของเกราะมีความเป็นเหล็ก
เป็นเกราะอะไรท่าน
น่าจะเป็นเกาะกูดฝรั่งมาเที่ยวเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว
ท่านทำอะไร
ผมจะดูเพศมัน
อ๋อที่ท่านสามารถดูเพศได้ตัวผู้ตัวเมีย
ถ้าเกิดเป็นเพศผู้อะฮะจะดูยังไงครับท่าน
ฮะ
ถ้าเกิดเป็นเพศผู้จะดูยังไงอะ
มันจะมีนั่นแหละ มันก็โตแล้วจะมาหาผู้ทำไมอะ มันก็เหมือนคนเรานี่แหละแสดงว่ามันขโมยเจเจจากโลกเราไป
อุ้ย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เราแค่ผ่าหน้าอกมันดีกว่าไหมนี่มึงจะฝังมุกให้มันเหรอ
มาบังพร้อมแล้วล่ะบุหรี่ซองนะ
นี่ไอเวรไม่ได้ฝังมุก
อ่ะดรหลุย
ครับผม
ผ่าดูเครื่องในมันสิ
เอ้ผมว่าสภาพเนี้ยเอาเลือดหัวออกก่อนดีไหม
ไปไปก็ผ่าหน้าอกก่อน
หัวเป็นจุดสำคัญเดี๋ยวเราก็ไปดูหลัง
พวกเราทำหน้าที่อะไรกันบ้างเนี่ย
ผมไม่แน่ผ่า
เออมั่วซั่วมากเลยเนี่ยไอ้ในห้องวิจัยมีขวานด้วยเหรอเนี่ย ผ่าออกมาดรหลุย
อุ้ย เลือดเป็นสีเขียวอะท่าน
มันก็ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ต่างดาวหรอกจริงๆแล้วนะ
มาจากดาวดวงไหนเนี่ย
มันมาจากดาวไม่ยอมผ่อนเขาเลยมายึดรถ
ควักมันออกมา
เฮ้ยนี่อะไรท่าน
อันนี้หัวใจมันครับ
หัวใจมันเต้น
โอ้ทำใบพัดมาแล้วด้วยทำใบพัดมาแล้ว
เส้นนี้ใบพัดเหรอ
อ่
แล้วอีกเส้นหนึ่งอะ
มอเตอร์เวย์
ไม่ใช่ถนน
ลองไว้ว่ามันเต้นอยู่นี่
มันต้องดูเครื่องในมันด้วย
เจ๋งว่ะ
ดรหลุย
ครับ
หัวใจเนี่ยมันมีรหัสเขียนเอาไว้ด้วยหัวใจมันไม่เหมือนหัวใจเราเนี่ยของมันเป็นหัวใจแล้ว
หัวใจพือโช
อุ้ย หัวใจมาริโฮน่า
พือโช
หัวใจพือโช ปวด
โอ้โห
จับไปไงอุ้ยทำไมดำเงี้ย
ดำเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเนี่ยเอานี้เอาไปตรงนี้ล้างฆ่าเชื้อก่อน
เฮ้ยมันสะดุ้ง
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
เอานี่ใส่ลองดองไว้ดองไว้โอเค
ผ่าต่อแล้วก็เลย
ลองตับนี่เอาชิ้นใหญ่เลย ได้มาแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
เอาถุงร้อน
จะบ้าแล้วไง
ไม่ได้เป็นเมน
ปอดปอด
นี่อะไรท่าน
โอ้โหปอดมันดำมากเลยนะเนี่ย
แล้วปอดแห้งเลย
อืม
ไหนดูสิ
นี่เหรอ
ขอดูสิไม่ได้ล้างล้างก่อน อันตราย
โอเคเดี๋ยวไปดองไว้แล้วเดี๋ยวค่อย
แสดงว่าต้องผ่านอะไรไปเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย
ขอดูฟันมันนะ อุ้ยมันอาจจะมีเชื้ออะไรอยู่ได้ขอดูหน่อยนะดรนุ้ย
ได้ได้ได้
ไม่น่าเกิดมาเลย Predator
เห็นว่าเดี๋ยวเช็ดอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วให้ยาสลบเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาชิ้นเนื้อพวกนี้ไปเข้าแลบ พวกนี้ไปเข้าแลบ
แล้วก็ไปวิจัยทีใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอ
ร้านลาบคุณแดงปิดยังวะ
ยังไม่ปิดพี่เอาไปทำอะไร
เอาไปให้เขาวิจัยตรงนี้ว่าโอเคได้ไหม
ที่ไปทำก้อยกินเหรอ
โอเคไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณเจอผมนะเดี๋ยวเราจะมาทำการพิสูจน์กันตอนเที่ยงนะ
ได้
อ่ะเจอกันวันนี้แยกย้าย
โอเค
โอเคมา
ก็เจอกัน
เข้าห้องแลบเข้าห้องแลบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยจบอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ให้ให้พูดสักคำไม่ได้เลยเหรอ โอ้โหแล้วก็บอกกูเล่นดีเล่นดีเรียกมาเรียกมามึงเอากูมาทำอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วมึงให้กูแต่งอะไรเนี่ยเปียกเละเทะไปหมดเนี่ยแล้วแล้วแล้วมึงให้กูแต่งหน้าทำไมโอ้โห คราวหลังนะไม่ต้องโทรมาชวนกูแล้วนะทำกับกูอย่างเงี้ยเนี่ยต้อยเนี่ยตัวดีเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ เอฟ ซี ผมเยอะนะ เอฟ ซี ผมแม่งนักเลงทั้งนั้นเนี่ยนี่เดี๋ยวทัวร์ลงแน่ดับแน่ช่องดับเนี่ยรายการดับแน่เอาผมมาทำเสียหายเงี้ย
น้องดำลบเบอร์พี่เอิญออกไปเลยไม่ต้องเอามาแล้ว
เมมไว้ก่อนนะเมมไว้ก่อน เมมไว้ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเมมไว้ก่อนนะไม่พูดละอาภาพร อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ